ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกคนสู่นิยายยามค่ำคืน นิยายที่ทางเราลงได้นำมาแปลเองทุกตอน ถ้าเกิดการล่าช้าต้องขออภัยด้วย
บทที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง กลางดึกที่ศาลาปีกสวรรค์ยูกาโอะที่ฝึกฝนเสร็จแล้วเดินไปตามทางเดินยาวและหยุดที่หน้าประตูห้องของเธอ ฉันกลับมาแล้ว โอบิโตะได้เลยอุ้มฉันขึ้นไปแบบนั้น ขณะที่เธอกำลังจะผลักประตูและเข้าไปข้างใน เธอก็ได้ยินความเคลื่อนไหวภายในห้อง มือที่ยื่นออกไปของยูกาโอะหยุดนิ่งและค่อยๆดึงกลับมาพึมพำว่า พี่เขยกลับมาแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฉันก็นอนกับพี่สาวไม่ได้แล้ว เธอหันหลังกลับและเดินไปทางห้องของเธอ หลังเล็กๆของเธอดูโดดเดี่ยวเล็กน้อย ในครึ่งหลังของคืนนั้นโอบิโตะและยูกิโอะที่เพิ่งเสร็จสิ้นการร่วมหอลงโรงก็กอดกันแน่นใต้ผ้าห่ม ร่างกายของพวกเขาสัมผัสกันโดยไม่มีสิ่งกีดขวางใดๆ ใบหน้าของยูกิโอะยังคงมีรอยแดงเรื่อๆ ในอนาคตเจ้าจะไม่ไปไหนนานๆแบบนี้ใช่ไหมเสียงของยูกิโอะมีความขมขื่นเล็กน้อย ใช่อย่างน้อยก็ช่วงนี้จะไม่ไปหลินอยู่กล่าว ฉันก็อยากแข็งแกร่งขึ้นเหมือนกัน ในอนาคตเมื่อเจ้าออกไปข้างนอกเจ้าสามารถพาฉันไปด้วยได้ ฉันไม่อยากต้องแยกจากเจ้ายูกิโอะกล่าว ถ้าอย่างนั้นหลังจากโอโรจิมารุตื่นขึ้นในครั้งนี้ เรามาเริ่มโครงการระยะยาวนั้นกัน หลินอยู่กล่าวโครงการระยะยาวที่กล่าวถึงคือเรื่องการปลูกถ่ายเซลล์ของมิโตะ ใช่ถ้าฉันไม่แข็งแกร่งขึ้นฉันกลัวว่าเด็กอย่างยูกาโอะจะตามทันฉัน ยูกิโอะพึมพำ โอยูกาโอะ เธอใกล้เคียงกับความแข็งแกร่งของจูนินแล้วหรือ หลินอยู่ประหลาดใจเล็กน้อย ใช่ตั้งแต่เธอมีเนตรวงแหวนและได้เรียนรู้พันปักษา เธอก็สามารถเรียนรู้วิชาใดๆได้อย่างรวดเร็ว เธอสามารถเรียนรู้วิชาต้องห้ามระดับ เอ ในม้วนคัมภีร์ได้ในเวลาเพียงวันเดียว ยิ่งไปกว่านั้นในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมาปริมาณจักระของเธอก็เพิ่มขึ้นทุกวัน เธอสามารถใช้พันปักษาได้หลายครั้งติดต่อกันโดยไม่หอบ ยูกิโอะกล่าว อืมครั้งหน้าเมื่อฉันสอนเธอฝึกฉันอยากจะทดสอบเธอเพื่อดูว่าเธอไปถึงไหนแล้ว หลินอยู่กล่าว ก็แค่ ยูกิโอะลังเล แค่ ไม่มีอะไรหรอกฉันคิดว่าฉันคิดมากเกินไป ถ้าอย่างนั้นไปนอนได้แล้ว โอเคยูกิโอะปิดโคมไฟข้างเตียงหลับตาลงและพักศีรษะบนแขนของหลินหยู ตอนกลางดึกเธอก็ฝันร้ายยูกาโอะถือมีดหันหลังให้เธอและร่างที่เปื้อนเลือดของหลินหยูก็อยู่แทบเท้าของเธอ ขณะที่ยูกิโอะยังคงตกอยู่ในอาการตกใจ ยูกาโอะก็หันกลับมาช้าๆใบหน้าของเธอยังคงเปื้อนเลือดและดวงตาของเธอก็สูญเสียความสุขใสแต่ด้วยรอยยิ้มที่ป่วยไข้เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงอันไพเราะว่า เฮ้พี่สาวฉันฆ่าพี่เขยแล้วเราจะได้กลับไปที่โคโนฮะด้วยกัน อากด้วยเสียงกรีดร้องยูกิโอะก็ตื่นขึ้นมาอย่างกระทันหันและหอบหายใจอย่างแรง ฝันร้ายหรือหลินอยู่ลุกขึ้นและเปิดโคมไฟตั้งโต๊ะ ยูกิโอะตกใจเมื่อเธอเห็นหลินอยู่ยืนอยู่ข้างๆเธอก็กอดเขาแน่นโอบิโตะทำไมทำไมเจ้าถึงไม่หยุดสอนยูกาโอะในการฝึกของเธอ เธอแข็งแกร่งพอที่จะปกป้องตัวเองแล้วนะ มีอะไรหรือหลินอยู่ลูบหลังที่เปียกเหงื่อของยูกิโอะ ฉันแค่กลัวช่วงนี้ทุกครั้งที่ฉันนึกถึงภาพตอนที่เธอรายงานตัวที่หมู่บ้านเงาแห่งความมืดครั้งแรก ฉันก็รู้สึกหวาดกลัวฉันคิดว่าเธอเธอยูกิโอะดูเหมือนจะทำอะไรไม่ถูก ยูกิโอะมองตาฉันสิหลินหยูกล่าวอย่างนุ่มนวล ยูกิโอะมองเข้าไปในดวงตาของหลินหยูโทโมเอะทั้งสามเปล่งแสงอ่อนๆมันไม่ใช่ภาพลวงตาแต่มันถูกใช้เพื่อปลอบประโลมอารมณ์ ความตื่นตระหนกและความกังวลในดวงตาของยูกิโอะค่อยๆจางหายไป เอาละเอาละอย่าคิดมากไปเลยไปนอนได้แล้วหลินหยูกล่าวอย่างนุ่มนวล โอเคยูกิโอะนอนลงอีกครั้งซุกตัวอยู่กับหน้าอกของหลินหยูและหลังจากนั้นไม่นานก็มีการหายใจที่สม่ำเสมอ หลินหยูก็นอนลงมองเพดานดวงตาของเขาลึกแต่สงบนิ่ง วันรุ่งขึ้นหลินหยูมาที่โรงเรียนนินจาเพื่อทำตามสัญญาที่เขาให้ไว้เมื่อครึ่งปีก่อน ตรงหน้าหลินหยูยามาชิโร่ริวฟูยูมิมิและมิโรจินคุกเข่าลงข้างหนึ่งต่างจากเมื่อก่อนพวกเขาสวมเครื่องป้องกันหน้าผากและกลายเป็นเกนินของหมู่บ้านเงาแห่งความมืด ในเวลานี้ยามาชิโร่ริวฟูกล่าวว่าท่านคังเงะข้าเป็นคนเริ่มต้นเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เองมันไม่เกี่ยวข้องกับคนอื่นๆได้โปรดลงโทษข้าเพียงผู้เดียว มิโรจินก็กล่าวว่าท่านคังเงะข้าเป็นคนเรียกคนอื่นๆให้โจมตีด้วยกันข้าก็มีความผิดเช่นกัน ในเวลานี้ยูมิมิกล่าวว่าท่านคังเงะยูมิมิเองที่ไม่ห้ามทั้งสองคนยูมิมิก็มีความผิดเช่นกันได้โปรดลงโทษยูมิมิด้วย ท่านคังเงะถ้าท่านจะลงโทษลงโทษพวกเราทั้งหมดด้วยเสียงตะโกนกึกก้องดังมาจากชั้นล่าง เฮ้เฮ้อย่าสร้างปัญหาเสียงที่สิ้นหวังของเซตซื่อข่าวดังขึ้น หลินอยู่มองลงมาจากหน้าต่างและเห็นเด็กๆของหมู่บ้านเงาแห่งความมืดรวมตัวกันอยู่ชั้นล่าง พวกนี้พวกเขาต่างก็บอกว่าให้ฉันทำเองยามาชิโร่ริวฟูพึมพำ หลินอยู่ปิดผ้าม่านและเดินไปข้างหน้าทั้งสามคน เงยหน้าขึ้นแต่หลินอยู่ยิ้มฉันบอกเมื่อไหร่ว่าจะลงโทษพวกเจ้าฉันต้องการที่จะชมเชยพวกเจ้าต่างหากพวกเจ้าทำได้ดีมากพวกเจ้าไม่ได้ทำให้หมู่บ้านของเราเสียชื่อ ทั้งสามเงยหน้าขึ้นพวกเขาไม่อยากเชื่อสิ่งที่ได้ยิน แล้วทำไมท่านถึงเพิ่งมาตอนนี้หลินอยู่นั่งบนโต๊ะและกอดอกไว้ที่หน้าอกช่วงนี้ฉันไม่ได้อยู่ในหมู่บ้าน ไม่อยู่ในหมู่บ้านทั้งสามตกใจยามาชิโร่ริวฟูหลุดปากออกมาสามเดือนที่แล้วคนที่เทศนาว่าเออคือความยุติธรรมไม่ใช่ท่านหรือ หลินหยูงงเฮริวฟูเจ้าหยาบคายเกินไปแล้วยูมิมิรีบกล่าวเออริวฟูรีบปิดปากของเขาหลินหยูเข้าใจทันทีและอดไม่ได้ที่จะปวดหัวหัวโจกไอ้บ้าเอ้ยตอนที่ฉันไม่อยู่เขาทำลายภาพลักษณ์ของฉันไปเยอะเลย เขากล่าวกับทั้งสามคนสรุปคือฉันออกไปข้างนอกพักหนึ่งและเพิ่งกลับมาเมื่อวันนี้ฉันไม่ได้มาหาพวกเจ้าก่อนหน้านี้เพราะมันเร่งด่วนและฉันไม่สามารถดูแลมันได้ที่จริงแล้วหลินอยู่แค่ขี้ลืมถ้าไม่ใช่เพราะเบอร์หนึ่งเตือนเมื่อวานนี้เขาก็คงลืมเรื่องนี้ไปแล้ว ทั้งสามมองหน้ากันและสามารถเห็นความประหลาดใจในดวงตาของกันแอละกันพวกเขาคิดว่าพวกเขาจะถูกตำหนิและลงโทษแต่พวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าจะได้รับคำชมเชยและกำลังใจ หลินอยู่ยิ้มภายใต้หน้ากาก นอกจากนี้ขอแสดงความยินดีกับการเลื่อนขั้นเป็นเกนิน สัญญาของฉันยังคงเดิมตราบใดที่พวกเจ้าสามารถเลื่อนขั้นเป็นจูนินได้ภายในสามปี ฉันจะสอนพวกเจ้าด้วยตัวเอง ขอบคุณครับท่านคาเนะพวกเราจะตั้งใจครับทั้งสามกล่าวอย่างตื่นเต้น ไปได้แล้ว ทั้งสามออกไปอย่างตื่นเต้น ท่านคาเงะจงเจริญหลังจากนั้นไม่นานก็มีเสียงเชียร์ดังกึกก้องจากชั้นล่าง จากนั้นความพยายามและการเติบโตในวันนี้ก็เริ่มต้นขึ้น เมื่อมองดูเด็กๆเหล่านี้ฉันรู้สึกว่าอนาคตของหมู่บ้านเงาแห่งความมืดสดใส ยามาชิโรริวฟู มิโรจิน ยูมิมิฉันตั้งตารอที่พวกเจ้าทุกคนจะกลายเป็นสามนินจาในตำนานแห่งเงา ในอนาคตหลินอยู่มองฉากด้านล่างและพูดกับตัวเองพร้อมรอยยิ้ม ถ้าอย่างนั้นไปหาเธอกันเถอะ ฟุบหลินอยู่หายตัวไปในพายุหมุน
ครับกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ